เอาละมาถึงช่วงนี้ได้เวลาที่ทั้งสามจะเดินทางกันต่อกับจุดหมายปลายทางที่ Panther Creek Resort กับบรรยากาศกลิ่นอายของดินแดนตะวันตกแบบเมืองคาวบอย ที่งานเนี้ยทั้งสามคนก็แต่งองค์ทรงเครื่องกันครบเซตเลยล่ะจ้าอุ้ยอินกันสุดๆ
สวัสดีค่ะ แต่งตัวขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องบอกค่ะ
อยู่เมืองจีน
ไปค่ะ
แป้ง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 
เราอยู่กันนะคะที่ Panther Creek นะคะ Western Resort ค่ะ
ครับผม
นะคะอยู่ที่เขาใหญ่
นะฮะก็เรียกว่าเป็นเมืองคาวบอย
ค่ะ
ค่ะ
ย่อมย่อมดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยเราสองคนพอได้ครับแต่ใครเอาอึ่งมาถือปืนครับเนี่ย
อ่า ปั๊บ
เป็นไงครับไม่คือเคยได้แต่งตัวอย่างนี้บ้างไหมพี่ฝน
นี่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ในชีวิต
เออตื่นเต้นไหมชอบไหม
ใหญ่ไปนิดนึงแต่ชอบ
ปืนนะ
เออ ดูเท่ดี
มีคนละกระบอกกระบอก
เนี่ยมิสมีสองอ่ะ
พี่มี สองกระบอก อ่า วันนี้นะคะ เราก็มีที่นี่เราไม่ได้มาคนเดียวหรือสามคนแค่นั้น
ครับ
เรามีเจ้าของมาอยู่ด้วย
ใช่แล้วเรามีคาวบอยหนุ่มรูปหล่อ
อ่ะ
เจ้าของนี่เลยนะฮะ
นี่เลย Panther Creek อ่ะพบกับใครคะ
Panther Creek คุณโอ๊ตครับ
อ่าสวัสดีค่ะพี่โอ๊ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญพี่โอ๊ตตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ที่นี่คือเมืองคาวบอ
สวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ
ครับผมครับ
ยเชิญนะคะ
ค่ะสวัสดี
<coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เรียกใครเรียกชื่อ พี่โอ๊ตผิดครับ
ยิงเลยค่ะ
ปัง โอ้ยเฮ้ยคุณโต้งอะไรล่ะ
มันยิงฉันอะไม่อยาก
อู้หลบหลบนี่
นี่ พี่โอ๊ตหาที่นี่นี่กี่ไร่ทั้งหมด
ครับ อ่าที่นี่สิบเก้าไร่ครับ
โอ้โห
ครับผม
ทำไมถึงคิดทำเป็นเอ่อเมืองคาวบอยครับเป็น Panther Creek นะครับ
อ่าคือ
เขามีเงินถามทำไมเนี่ย
อ่า <laughs>
ก็รู้ว่ามีเงินแต่ทำไมไอเดีย
คือจริงๆแล้วเนี่ย ปากช่องนี่ครับคืออ่าได้รับได้รับการยกอ่ายอมรับว่าเป็นเมืองคาวบอยจะมีการทำฟาร์มปศุสัตว์กันเยอะครับทุกปีก็จะมีงานเกี่ยวกับพวกคาวบอยตลอดอ่าเรา
ครับ
อืม
ก็เห็นว่า มันน่าจะมี เมืองเมืองหนึ่งซึ่งเป็นแบบคาวบอยเหมือนแบบ คาวบอยเหมือนทาง
ตะวันตกเขา
ตะวันตก
ครับ
อืม
อเมริกาหรืออะไรเงี้ยครับเราก็เลยจำลองเมืองมาให้เป็นแบบเมืองคาวบอย
ต้องบอกเลยว่าที่ Panther Creek ที่นี่จำลองบรรยากาศแบบเมืองตะวันตกจริงๆ ทั้งเรื่องที่พักที่มีทั้งแบบเป็นกระโจมของชาวอินเดียแดง หรือแม้แต่รถไฟที่เห็นทางขบวนเนี้ยด้านในก็เป็นห้องพักอีกด้วย รวมถึงเมืองคาวบอยที่เห็นทั้งหมดก็เช่นกันละจ้า
ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากมานะคะ หาบรรยากาศแปลกๆกันนะคะ
ครับ
อืมหาบรรยากาศแปลกๆเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศครับเปลี่ยนบรรยากาศ
เป็นบรรยากาศ
อารมณ์
เปลี่ยนบรรยากาศฮะ
ดิฉันชอบมากเลยค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ
สวยมากๆเลยค่ะ
และไหนๆมาถึงเมืองคาวบอยทั้งที จะไม่ให้ขี่ม้าหรือโพสท่าลีลาเท่ๆบนม้าเห็นทีจะไม่ใช่ งานนี้สองคู่ซ่าของเราก็เลยขอลองสักหน่อยละนะ
นะครับอันนี้จะเป็นโซนของรถไฟครับ
ขอโทษทีนะพี่โอ๊ต
เออเดี๋ยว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 ก่อนนะคะ คือเป็นแขกรับเชิญทำไมไม่ได้ทำกิจกรรมอะคะงง
ก็ถ้าเกิดคุณนั่งคุณต้องถกกระโปรงขึ้นน่ะ
<laughs>
พี่โอ๊ตขอโทษทีนะคะหนูขี่ม้าไปพี่โอ๊ตไม่เป็นไรนะ
ครับผม ไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับผมขี่บ่อยแล้วฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝนอยู่กับพี่โอ๊ตก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณโอ๊ตแต่งงานยังคะ
แต่งแล้วครับ
ลูกกี่คนคะ
สองคนแล้วครับ
โอ้ย
ลูกอายุเท่าไหร่คะ
แปดขวบกับหกขวบ
ไม่ได้ฝน
พี่ก้องเด็กไปอ่ะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
และเพื่อเพิ่มอรรถรสเสพกลิ่นอายแบบคาวบอยให้ถึงที่สุด งานนี้คุณโอ๊ตก็เลยจัดการแสดงแบบคาวบอย ชุดย่อมย่อมมาเรียกน้ำย่อยให้ทั้งสามคนด้วยล่ะจ้า
ตอนนี้เราอยู่กับพี่โอ๊ต
ครับ
ครับ
อยู่ตรงบริเวณลานที่ตรงที่เรียกว่าลานอะไรฮะลานคาวบอย
อ่าเป็นลานแบบ เราจะมาทำกิจกรรมกันนะครับบางทีตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะมีแบบพวกปาร์ตี้แนว
อืม
บาร์บีคิว
outdoor บาร์บีคิวปาร์ตี้
คือตรงนี้เป็นห้องพักหมดเลย
อันนี้เป็นห้องพักครับ
พอทุกคนเดินออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่ง
ใช่ครับเราก็เหมือนอยู่ในเมืองคาวบอยอะครับ
ครับผม
พี่โอ๊ตโทษนะคะที่นี่มี
ครับ
รักยมด้วยเหรอคะ หนูกลัวมีกุมารทองเหมือนข้างปั้นจันนะคะ
<laughs> อ๋อ
กุมารทอง
อันนี้อันนี้เป็นอินเดียนน้อยครับ
อ๋อนึกว่ากุมารทอง ที่นี่จะมีโชว์อะไรให้ดูครับพี่
อ่าเราจะมีโชว์คาวบอยอินเดียนให้ดูครับเล็กๆน้อยๆปกติเราจะมีโชว์ทุกวันเสาร์อยู่แล้วครับเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูเป็นแบบน้ำจิ้มนิดนึง
ค่ะ โอ้โห จะกระเบนถูกหมูไหมครับพี่โอ๊ต
ก็นานๆจะมีโดนสักทีอะครับ
ค่ะโอ้ยน่ากลัว
นี่คือถ้าสมมติว่าคนที่พักอยู่ที่เนี่ยเขาจะเป็นต้องเสียตังค่าดูอีกไหมคะ
อ่า เรามีโชว์ทุกวันเสาร์ครับถ้าสำหรับคนที่พักวันเสาร์เราก็จะมีโชว์
ก็ได้เห็นเลย
ให้ให้ดูครับดูตอนกลางคืนจะมีแสงสีเสียงมันจะดูอ่าเข้าบรรยากาศกว่านี้ฮะ
แต่จริงๆเนี่ยอันนี้พี่ก็ควงเขาแค่สองกระบอกนะ
ครับผม
จริงพี่ก็มีสามกระบอก
ใช่ครับ
แต่เขาไม่ได้ควงกระบอกนะ
<laughs>
โอ้ย ฉันขออยู่หลังดีกว่าค่ะ เฮ้ย โอ้เย่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเย่ พี่ขา
โอ๊ยพี่ไปอยู่ไกลหน่อยแล้วกันนะ
ไกลๆครับไกลๆ ครับ
ไกลๆนะพี่โอ๊ตขา
คะ ทำหน้ามาแพง
ถ้าพี่โอ๊ตกล้าอยู่ผมก็ต้องอยู่อ่ะ เฮ้ยไม่ร้อนเหรอ
โอ้ยยาย เอ้ย
เออโหไม่ร้อนเลย
แม้สีหน้าแต่ละคนที่มองดูซีดซาดอุ้ยอายกันตลอดเลยนะ แต่ให้นั่งชมอย่างเดียว เห็นทีจะไม่สนุก งานนี้ก็ต้องออกมาลองร่วมในการแสดงกันสักหน่อยละจ้า
พี่ฝนยึดไป เออให้น้องกะถูก ขาดแล้ว
โอ้
ไม่ได้
เออปั้นจันปั้นจันอันนี้ไงอ่ะ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  พี่ไม่ค่อยมั่นใจ
ไม่ไม่โดนหรอกเธอต้องเอาทำหน้าขึ้นอย่างนี้สิ
อ่ะงั้นพี่มาทำ
เธอเอาสิเธอเอาก่อน เธอเอาก่อน
เฮ้ยน้องเขาแม่นอยู่
ไอ้เอาจริงเหรอทำได้เหรอ
อย่านิ่ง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 
เฮ้ยมันใกล้มากนะ
ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงแบบคาวบอย งานนี้อินเดียแดงก็มาละจ้า ทั้งควงกระบองไฟ และพ่นไฟ แต่ละการแสดงหวาดเสียวสุดๆเลยล่ะนะ
อ๋อตายแล้วโอ้ย ก่อนอื่นต้องขอเสียงปรบมือพวกเรานะคะให้กับทีมงานที่โชว์ทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
และในเมื่ออินกันสักขนาดนี้ เห็นทีแก๊งสตาร์โรดคงต้องขอดวลปืนกันสักหน่อยแล้วล่ะ
นางสปาเกตตี้
หืมนางคาโบนาร่า
แกคิดจะมาแย่งผู้ชายของฉันเหรอ
รู้ได้ไงเขาเป็นของเธอ
แกรู้ไหมว่าเขาเป็นคาวบอยหนุ่มรูปหล่อ อย่างกับม้าเนี่ย
ฉันก็อยากขี่ม้าเหมือนกัน
เดี๋ยวจะได้เจอกันว่าแกว่าแกหรือฉันเป็นคน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ๊ย
นี่ไงสุดเทพบุตรของฉัน จากลาสเวกัส
อย่าอยู่เลยฉันจะเอา
ยิงสิแป้ง
ปังปัง
เอาทีละปั้งให้กูจะหลบอย่างนี้แบบ
หยุด
slow แบบ slow
ไม่ต้องดูให้มากความ รู้แล้วว่าจะเลือกฝั่งไหน คาวบอยรูปหล่ออย่างข้าไม่เลือกฝั่งอึ่งแน่นอนปัง ไปแม่นาง
และทริปความสนุกของสาวน้ำฝน และสองคู่ซ่าสตาร์รถวันนี้ก็ทั้งชิลทั้งสนุกกับกิจกรรมหลากหลายที่เขาใหญ่กันไปแล้ว มาถึงช่วงนี้ก็ได้เวลาลิ้มรสกับเมนูรสอร่อยของที่แพนเทอร์ครีกกันแล้วล่ะจ้า
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Cowboy Kitchen
อ่า Station Kitchen อ่า
Cowboy Kitchen มาจากไหนวะ
คือเรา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 ก็เรียกให้เป็นแบบเอ่อคือตรงนี้มันเหมือนเป็นสถานีรถไฟฮะใกล้ใกล้ใกล้รถไฟแล้วก็เป็น
ค่ะ
ครับ
เป็น
เป็น station เป็นเป็นสถานีหนึ่งเนาะ
เป็นร้านอาหารอ่า Station Kitchen
ขำในความพูดใหม่ของตัวเองใช่ไหม
ครับผม
เราอยู่ที่ Station Kitchen กันนะคะมาอยู่พี่โอ๊ตเหมือนเดิม
ครับผม ฮะ
เอ้ยอันนั้นคืออะไรครับนั่นน่ะ
เจ้าของที่นี่ อันไหนฮะ นี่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 
ฮะ
ไม่เขาเขาไม่ไม่ไม่ตามหรอกฉันรู้ฉันรู้ทัน เอาวันนี้พี่โอ๊ตก็พาเราสามคนนะคะ
ครับ
มาทานอาหารที่นี่ถือว่าเป็นอาหารจานเด็ดของนี่หมดเลย
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เข้าตรงกันกับ
ฮะ
คอนเซ็ปต์
ร้านอะไร ร้านอะไรที่
ที่ Stay Kit Stay
Station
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 Kitchen
ตรงกับคอนเซ็ปต์ของที่นี่เลยคือเป็นคาวบอยเหมือนกันหมดเลย
ครับ ใช่แล้วก็เป็นอาหารแบบเป็นพวก
อ่า
นะฮะ
สเต็กเป็นพวกเอ่อเบคอนอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่า
นี่อ่ะเดี๋ยวไล่ก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแนะแนะแนะนำแนะนำก็ได้ครับอันนี้คืออ่าข้าวผัดน้ำพริกเผาไก่ทอดครับ
อ่ะ โอ้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอลองชิมก่อนนะว่า
อ่า
ข้าวผัดอร่อยไหมเดี๋ยวลองดูก่อน
เออ
โอ้พี่โอ๊ตอร่อย
อ่าอันนี้จะเป็น pork chop ครับอยู่ที่ปากช่องก็ต้องทานสเต็กทานพวก
อืม
อืม
ใช
อย่างเงี้ยค่รับเป็นเนื้อสัตว์หน่อยหนึ่ง
ฮะ
นะคะ
อืม ย่างไอ้เนี่ยย่าง ย่างชอบด้วย
อ่า มันจะเป็นเตา
กระทะ
charcoal ครับเอาไว้ grill พวก
อื ม
พวกสเต็กพวกอะไรพวกนี้อยู่แล้วฮะอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นแฮมแฮมคอหมูลมควันครับ
อืม
อ่า
อืมอร่อยอันนี้
อันนี้อันนี้คนจะชอบชอบมากครับ
อันนี้ก็ทำเองใช่ไหมคะ
อ่าเราเราเรามี catering ที่เขาใหญ่อะครับจะเป็น
ครับ
แล้วก็ลมควันเองเลย
อ่า ใช่ครับจะเป็นฉีดฉีดแฮมฉีดเข้าไปแล้วก็
เขาไม่เคยเห็น อื
อืม
ลมควัน
เนื้ออร่อยนะ
ฮะ
มอืมอืมอืมนี่
ครับผม
อันนี้ต่อเลยฮะ
ถูกต้องเลยแหละ
อ่าอันนี้เป็นสปาเกตตี้อ่า spicy bacon ครับ
อืม
มีความเป็นไทยๆใช่ไหมคะ
ครับ
ผมม้วนเก่งมากเลยอ่ะ เงียบ
เป็นไงคะอร่อย enjoy eating กันมากเลยนะเนี่ย
อ่ะอันสุดท้ายครับ
อันนี้จะเป็นอ่าแฮมซี่โครงหมูลมควันเหมือนกันครับนี่จะเป็นแฮมเหมือนกันแต่เป็นซี่โครง
ครับผม
โอ้โหร่อนมากเลยค่ะพี่ขา
<laughs>
โอ้ก็ใครที่แวะมาที่นี่ก็นี่ก็จะเป็นเหมือนเอ่อ ครัวหลักของของที่นี่เลยก็คือ Station Kitchen นะฮะตอนเย็นก็จะมากินกันที่นี่ทุกทุกทุก
อืม อร่อย
อ่าใช่ครับก็จะมี
ทุกหลังทุกบ้านเลยไหมฮะ
ก็จะมาสั่งทานกันที่นี่แหละครับ
ครับผม
นะก็จะเป็นร้านอาหารของเราก็คือก็ไม่ต้องออกไปที่ไหนไกลฮะก็นั่งทานที่นี่ได้เพราะว่าเราก็คัดสรรแบบพวกของดีๆมาไว้ที่นี่ฮะไม่ต้องขับออกไปข้างนอกครับผม
ครับผม
รองรับแขกได้ครบ ทุกห้องไหมคะเพราะว่ามีตั้งเจ็ดสิบกว่าห้องค่ะ
อ่าก็ ก็วันนี้
เขาก็ทยอยกัน
วันนี้ลูกค้าก็ประมาณสี่อ่าห้าสิบห้อง
โอ้โห
ก็ก็เราของเราก็มีแขกมาพักเรื่อยๆครับ
อืม
อืม พี่ก้อง
<laughs>
พี่ก้องจริงจังมากเลยอะค่ะ
อร่อยนะพี่นะ
พี่ฝนพี่ฝนชวนคุณโอ๊ตคุยไปเรื่อยนะครับ
เออผมถามผมถามรายละเอียดที่นี่ซิว่ายังไงบ้าง
อ๋อเห
อ่า
เออ
รอคะ
รายละเอียดว่ามายังไงเปิดเมื่อไหร่
เปิดที่ไหนเปิดกี่โมงติดต่อเบอร์อะไรเออ
แล้วถ้าเกิดผู้ฝนจะมาพักจะฟรีไหมคะ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถามว่าที่นี่นี่
ใช่มี
อ่า
โทรศัพท์เบอร์อะไรติดต่อ
เว็บไซต์มีโทร
ครับ
อะไร
ติดต่อ
ผม
คะ
มีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่าเว็บไซต์ติดต่อก็ ดับเบิลยู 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 ดอท panther creek resort dot net ครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่า ถ้าจะจองห้องพัก
ก็คือสามารถดูห้องได้เลย
ใช่ครับจะมีห้องให้เลือกหลายรูปแบบทั้งรถไฟทั้งกระโจมอินเดียแดงแล้วก็อ่ามีห้องคุกห้องในอำเภอห้องรถ
อืม
อืม
อ่า ห้องในธนาคารอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะจำลองเหมือนแบบเมืองเมืองคาวบอยไว้ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
บอกก่อนนะที่เนี่ย
ครับผม
กลุ่มคอนเซ็ปต์อยู่ทั้งอยู่ทั้งรีสอร์ทเลย
ใช่
ครับผม
เหมือนเมือง
ไม่มีแบบว่าอืมเหมือนเมืองเลยเหมือนอยู่เมืองนอกเลยเบอร์โทรศัพท์พี่โอ๊ต
อ่าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเป็นเบอร์ อ่า sales office ที่กรุงเทพนะครับเบอร์ศูนย์แปดสามหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับแล้วก็ศูนย์แปดสามหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับผม
ครับ
โทรมาได้เลยนะคะบอกก่อนเลยว่าโทร
อืมครับผม
ต้องรีบจอง
มาแล้วรีบจองเลยขอบคุณ
ครับ
โอเคครับ
พี่โอ๊ตมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับขอบคุณครับผมขอบคุณเช่น
ขอบคุณพี่โอ๊ตครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
กันครับผมครับ
ขออนุญาตกินให้หมดก่อนนะพี่โอ๊ตนะ
ค่ะ
ครับเชิญตามสบายครับผม
ได้นะเดี๋ยวจะเกรงใจพี่โอ๊ตมากเพราะพวกหนูนี่มุมมามาก
<laughs> เชิญเลยครับ
อืม คนละอันพี่เอานี่ไข่แดงเยอะๆชอบ
เออผมชอบกินไข่ขาว
เออชอบไข่แดงเยอะๆมาพี่ไข่แดงเอง
อ่ะ
เธอเอาไข่ขาว
สองคน ไม่เจอกันสักพักนี่คุยกันเลยเพราะว่ารู้ว่าคิดถึงกัน
เพิ่งจะ เอ๊ะแถวบ้านเรียกโยน
ตอนนี้ผลงานเป็นไงบ้างฝน
ตอนนี้ผลงานเหรอคะก็ มี ละครเรื่องสุดแค้นแสนรักแล้ว
อืม
อืม
ก็ ที่เป็นผู้จัดเองก็คือเรื่องเมียเถื่อนถามว่าแม่
ใครเล่นเป็นพระเอกอ่ะ
พระเอกเหรอฟิล์มรัฐภูมิกับปั้นจันนี่สุดหล่อ
อืมผมเป็นน้องพี่ฟิล์มเนี่ยหน้าเหมือนกันเลย
ไม่เลือกฟรีมันตะภูเอ้ยทำไมทำไมเลือกทำไมเลือกปั้นจันนะ
คนละพ่อคนละแม่ ชอบอ่ะดูแบบ
โอ้โหขอบคุณครับพี่ฝน
มาอาชา
น้องเขามีฝีมือใช่ไหม
เลยแต่ป้าจ๋าเป็นคนเล่นละครแล้วมีฝีมือนะ
หรือเขามาด้วยหรือหรือหรือเขามาด้วยเส้นนะฮะ
ไม่มีเส้นนะไม่เคยรู้จักน้องเขามาก่อนพี่ไม่เคยรู้จักน้องไม่เคยรู้จักเจอกันที่สตูนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนมี มีองค์อะ
มีอะไรฮะ
องค์องค์แบบไหนครับพี่ฝน
มีองค์นี่รู้คือเวลาคุยกับเขาแล้วจะรู้สึกว่าเออเขาแบบพยายามจะเข้าใจว่าบทเป็นยังไง
พยายาม พยายามจะเข้าใจ
ไม่คืออย่างบางคนเขาจะแบงค์แบงค์มานะ
อืม
เออแต่จันเขาจะมีแบบว่าเฮ้ยพี่ผมว่ามันจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาจริงจังนะเห็นเขานิ่งๆอืม
โห น้องคนนี้เขาทำงาน เขาทำงานมากคนนี้เนี่ยเขาอืมเขาเป็นคนแบบทำตุ้มเทเต็มที่เลย จริงๆนี่เฮียไม่ได้ดูอยู่นะผมพูดอย่างนี้
มันเก่งเก่งคนนี้เก่งอนาคตไกลค่ะ
สิบกว่าปีเนี้ยมีงานแสดงตลอดไม่เคยขาดเลย
อืม
เรื่อย
รักษาคุณภาพผลงานยังไง
ๆสิ่งหนึ่งเลยสำหรับฝนที่ฝนรู้สึกนะคะตรงต่อเวลา
อืมโอ้โหเรื่องนี้
อืมอืม
นักแสดงนี่ต้องมาที่หนึ่งเลยนะพี่เนาะ
ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
ดูด้วยพี่
รับงานแล้วเนี่ยต้องไม่ทำให้เขาปวดหัว
เออ
อืม
นะแล้วก็ อะไรมาก่อนมันคือเป็นเรื่องของวินัยอะไรมาก่อนมาหลังเนี่ยก็ เราต้องต้องเรียงลำดับให้ดีไม่ใช่อุ้ยงานนั้นเงินเยอะงานอะไรอย่างเงี้ยฝนจะไม่เป็นแล้วก็
ไม่เป็น
ถึงแม้ว่าบางทีเชื่อไหมว่าทำละทำเล่นละครมานานมันจะเรามันจะต้องมีความรู้สึกว่าไม่อยากไม่ชอบกองนี้เลยเคยเป็นไหม
อืม
อืม
มันก็จะมีแต่ว่า
มีเหรอ
มี
กองใคร
ไม่บอก
ใครก็จะบอกล่ะ
แต่มันต้องเป็นอะไรที่แบบมันต้องเอาให้จบอะ
อืม
เราก็ไปตรงเวลาตั้งหน้าตั้งตาถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องของการตั้งใจทำงานมันก็ต้องตั้งใจอยู่แล้วเพราะว่า
อืม เสร็จแล้วก็รับเงินเลย
แล้วก็รับเงินเออแล้วก็จบแต่พอเวลาเราจบแล้วมันจะประหลาดมากเราก็จะรู้สึกแบบเออก็คิดถึงกองนั้นเหมือนกันนะ
อืมมันก็มันก็
อืม
เออ
เป็นอะไรที่ผ่านไปเนาะพี่เนาะ
ใช่มันก็เป็นอะไรที่ผ่านไป
อัปเดตเรื่องหัวใจนิดนึงตอนนี้หลังจากเรื่องงานเสร็จแล้วเป็นไงเรื่องความรักตอนนี้
ค่ะ
กับกับชาวหนุ่มต่างชาติชาวอเมริกา
ก็ดีสดใสดี ชาวอเมริกาก็น่ารักดีค่ะ
ผมเห็นไปเที่ยวกันบ่อยมากเลยพี่ฝนอิจฉานั้นเนี่ย
พี่ว่าพี่ไม่บ่อยนะพี่น้อยลงตั้งเยอะตั้งแต่แม่พี่ป่วยเนี่ย
อืม
ลดไปตั้งเยอะแต่ว่า
อืม
เขาเป็นคนที่ต้องทำงานต่างประเทศบ่อยๆไงพี่ก้อมันก็เลยทำให้เราต้องไปแบบนู่นนี่นั่นตามเขาไป
เจอก็บ่อยไหมทุกเดือนไหม
อุ้ยเจอบ่อยดีเจอบ่อย
มาถึงกิจกรรมวันนี้บ้างป้าจัน
เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมวันนี้มากับรายการ
เออ
Star Road Trip
ก็งั้นๆน่ะเนาะไม่เห็นสนุกเลย
จริงหรือเปล่า
ก็เรื่อยๆเนาะ
<laughs> ก็เลียนแบบพี่ก้อง <laughs> สนุกดีก็แต่เสียดายอ่ะไม่ได้ adventure อ่ะ
คืออ๋อเป็นคนที่จริงเป็นคนชอบ adventure
เสียดายไม่ได้ขี่ม้า
โอ้เสียดายก็ใส่กระโปรงมา
แต่ว่าปกติเป็นคนชอบขี่ม้าป่ะพี่
ไม่ชอบ จริงๆอ่ะพี่เป็นคนชอบม้ามากรู้ป่ะ
แต่ไม่ยังไม่เคยขี่
ยังไม่เคยขี่อยู่ไม่กล้า
นี่ขี่เก่งมากม้า
เออเก่งทำไมถึงโดนกัดอ่ะ
ก็เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์อยู่แถวบางแสนไง
คือแบบเนี่ยก็
ทำไมอ่ะ
จูงจูงม้าแคะรับแขกอยู่
จูงม้าแค่
เอาไม่หัวหินเหรอ
บางแสนใกล้หน่อยก็แล้วกลับมาถ่ายละครเมียเทียนได้แล้วกลับไปจูงม้าต่อเย็นๆไงสังเกตไหมเย็นๆก็ขอคิวคุณคืนน่ะ
อ๋อมีหน้าเวลาน้องมากองน้องดูเพลียๆโดนแดดเยอะ
เออจูงม้าก่อนมา อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณน้ำฝนมากๆเลยนะคะอย่าลืมติดตามชม
ค่ะ เมียเถื่อนค่ะ
นะคะ อย่าลืมนะคะสิ่งที่ลืม
อย่าลืมติดตามชม
และอย่าลืมนี่สิ่งนี้เลยค่ะต้องบอกกันเลยว่าสำคัญมากๆวันนี้ดิฉันก้องปิยะ
อะไรคะ
ดิฉันวันนี้ดิฉันปั้นจัน
วันนี้ดิฉันน้ำผลกุลณัฐ
พวกเรา
พวกเรา
ได้มาเที่ยวที่เขาใหญ่
ได้มาเที่ยวที่เขาใหญ่
ค่ะได้มาเที่ยวที่เขาใหญ่
ที่ Panther Creek The Western Resort
ที่ Panther Creek
Panther Creek The Western Resort
The Western Resort
รู้สึกสนุกมาก
รู้สึกสนุกมาก
รู้สึกสนุกมากๆมีความนี่เรากำลังถวายสังฆทานกันอยู่อะมีความสุข
ๆมีความสุข อาซีอาซีเลยอาซีต่อ
มีความสุข
และ happy มาก
และ happy มาก
happy มากๆต้อง
ๆต้องขอขอบคุณ
ๆต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณ
เฮียกับโซ่
เฮียกับเศร้า
เฮียกับซ่อ
ที่ทำให้พวกเรา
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 happy อย่างนี้ทุกเทป
happy อย่างนี้ทุกเทป
happy อย่างนี้ทุกเทป
ขอให้เฮียกับโซ่
ขอให้เฮียกับซ่อ
ขอให้เฮียกับเศร้า
เจริญ
สรัน
เจริญ
เจริญ
สรัน
เจริญ
เจริญ
สรัน
เจริญ
เจริญมากๆนะคะเฮียกับซ้อขาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะเอาละค่ะอย่าลืมติดตามชมแล้วกันค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณน้ำฝนด้วยแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
ท่านผู้ชมด้วยอย่าลืมติดตามชมเรายังไงครับคุณแม่จันคะอยากด้วยกันเราเราไม่บอกวันไหนไปติดตามชมเพราะของเราดีคุณก็ต้องหาชมไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าไม่ได้คุณก็จะพูดคนอื่นไม่รู้เรื่อง
ถูกต้องเพราะว่าเราเจอกันครับพี่น้องชาวไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Star Road Trip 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 Star
Star Road Trip ต้องเต้น ด้วยไหมเนี่ย
เต้นสิครับเออ
Road Trip โอเค